ปาดเบิ่งต้นนี้เนี่ย อัดอันมานาน เบิ่งต้นนั้นล้น เบิ่งต้นนี้เนี่ยโอ้ย เอียงละงางอยู่ พุ่นเต็มพื้น ยับโปยเพิ่นเนาะ เสียว เสียวแมงงอด ตอดมือ เบิ่งเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราซื้อเบิ้งน้ำยาง คืนแรกค่ะ คืนแรกแหกหมาน นี่ค่ะปาด เบิ้ง ย่อยอยู่ปกปกปกอยู่นะ บริกรีดมาหลายมือละค่ะ เบิ่งเด้อ อู้ตัวนี้ออกบ่ ดู ก็จะเต็มถ้วยแล้ว เบิ้งพูนพี่น้องปาด เบิ้ง เนี่ย ครึ่งถ้วยละ เบิ้งต้นนี้เนี่ยโอ้ย เอียงละงางอยู่ พุ่นเต็มพื้น ยับโปยเพิ่นเนาะ เสียว เสียวแมงงอด ตอดมือ เบิ่งเนี่ย ปาดเบิ่งต้นนี้เนี่ย อัดอันมานาน เบิ่งต้นนั้นล้น เบิ่งต้นนี้เนี่ยโอ้ย เอียงละงางอยู่ พุ่นเต็มพื้น ยับโปยเพิ่นเนาะ เสียว เสียวแมงงอด ตอดมือ เบิ่งเนี่ย เลยพี่ เจอแสงแดดวันแรกค่ะ ใกล้จะเต็มถ้วยแล้ว พี่อีกต้นหนึ่ง เฮ้ยเบิ่ง เบิ่งต้นยางค่ะ ต้นอย่างใหญ่เลยนะ มีแต่ใส่บิ๊กบิ๊กค่ะต้นยาง เบิ่งย่อย ย่อยคือฝนที่ตกนี่ล่ะ เบิ่งต้นต่อไปค่ะพี่น้อง เบิ่ง พุ่นน่ะ เอ้ยยังย้อยปกๆอยู่นี่ เบิ่งตัวนี้ อืมกำลังครึ่งถ้วย วันนี้บรรยากาศเป็นใจอยู่ค่ะ น่าสิได้เต็มที่อยู่มื้อนี้ เบิ่งตัวนี้ดู ว้าว นี่หนึ่งต้นนะคะ นี่หนึ่งต้น ปาดพุ่น เขาจะเก็บเป็นน้ำยางด้วยค่ะพี่น้อง ยังย่อยอยู่ กรีดตั้งแต่ตีสองด้วยค่ะนี่ ปาด ดู จ้าพี่น้องมึงต้นนี้ล้นถ้วย ล้นถ้วย ได้ยังสี่เนาะโอ้ยคือสีมันค่ะ